นิมิตและทางออกจากนิมิต จุดที่ผู้ฝึกขั้นกลางมักติด เวลาที่เราเริ่มภาวนาจนจิตนิ่งขึ้น อะไรบางอย่างจะปรากฏขึ้นโดยไม่เรียกหา บางคนเห็นแสง บางคนเห็นรูปพระ บางคนเห็นเงา เสียง หรือรู้สึกเหมือนร่างกายหายไป สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นแค่นิมิต คืออาการของจิตที่เกิดขึ้นเมื่อสมาธิมีกำลัง ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ของจริง เหมือนเงาบนผิวน้ำ สวยได้แต่จับต้องไม่ได้ ผู้ปฏิบัติขั้นกลางส่วนใหญ่ไม่ได้ติดกิเลสหนักๆ แต่ติดนิมิต เพราะมันดึงจิตให้เชื่อว่านี่แหละของสูง เห็นแสงแล้วคิดว่าได้ฌาน ตัวลอยแล้วคิดว่าได้ญาณ เห็นภาพดีๆ แล้วกลัวว่าจะหาย เห็นภาพน่ากลัวแล้วคิดว่าเป็นผี ทั้งหมดนั้นคือจิตกำลังเล่นลวดลาย ไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ หัวใจสำคัญที่สุดคือสิ่งนี้ นิมิตอยู่ได้เพราะเรามีผู้ดู เราจ้องมัน เราเพ่งมัน เราอยากรู้ว่าคืออะไร มันจึงเติบโต แต่ถ้าเรากลับมารู้เฉยๆ รู้แบบเปิด ไม่จ้อง ไม่ไล่ ไม่ดึง เหมือนลมหายใจพัดผ่านแก้ว นิมิตจะค่อยๆเลือนจนหายไปเอง วิธีผ่านนิมิตง่ายที่สุดมี 3 ข้อ 1. รู้ทันว่าเป็นนิมิต แค่รู้ว่านี่อาการของจิตไม่ใช่สภาวะจริง
2. กลับมาที่กายหรืออารมณ์กรรมฐานเดิม จับลมหายใจเบาๆ จับความรู้สึกที่ท้อง หรือแค่รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งกาย
3. เปลี่ยนจากจิตที่เพ่งเป็นจิตที่รู้ จากลำแสงเลเซอร์เป็นแสงโคมที่สว่างเต็มห้อง เมื่อจิตเป็นผู้รู้ นิมิตจะไม่มีที่ยืน ถ้าภาพสวย อย่าหลง ถ้าภาพน่ากลัว อย่ากลัว แค่รู้ว่ามันเกิดเพราะจิตมีพลัง ไม่ใช่เพราะภายนอกมีอะไร เมื่อเราผ่านชั้นนิมิตได้ สมาธิจะนิ่งกว่าเดิม ละเอียดกว่าเดิม และจิตจะก้าวเข้าสู่ของแท้ ความเป็นกลาง ความใส ความสว่างภายใน ที่พร้อมเป็นฐานของวิปัสสนาญาณจริงๆ ผู้ที่ผ่านนิมิต คือผู้ที่เริ่มเดินเข้าสู่ทางพ้นได้อย่างแท้จริง เพราะเขาไม่หลงในเงาอีกต่อไป แต่หันกลับมารู้ตัวตามความเป็นจริง และเมื่อจิตเริ่มสัมผัสความจริงมากขึ้น สภาวะที่เคยลึกลับจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ สภาวะที่เคยกลัวจะกลายเป็นเพียงอาการ สภาวะที่เคยหลง จะกลายเป็นความว่างเบาสบาย นี่คือประตูหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ติดอยู่ แต่ถ้าคุณผ่านได้ การภาวนาทั้งหมดจะเปลี่ยนไปอีกระดับทันที